หน่วงหน่วงก็คือกดเน้นนิ่งนับ1 2 3 4 5ช้าๆเนี่ยขึ้นไป ในบางคนที่นอนไม่ได้ปวดหลังเราก็สามารถนวดในท่านี้ได้ นะ เห็นไหมเราก็จะไล่จากข้างล่างขึ้นบนล่างขึ้นบนจะกี่รอบกี่อะไรก็ว่ากันไปนะ
จะไม่มีการไล่ลงไล่ขึ้น
นี่แหละถูกต้อง แขนตึงหน้าตรงหน้ามองตรงหน้ามองไปไหน
หมอนวด
หน้ามองไปตรงๆ
นอนไม่หลับหมอนวดเสร็จ
จะ
กลิ้ง ฝึกลมปราณ
ฝึกลมปราณ
คนนี้
ยืดตัวให้สวยงาม ไม่นวดลงค่ะ
ไม่
นวดลงเดี๋ยวเป็น <laughs> นวดขึ้นอย่างเดียวถ้าเราจะนวดรอบ2รอบ3ก็นวดขึ้นอย่างเดียว
อาจารย์ก็เราสูงแล้วเราก็ไม่ต้องยกอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ถ้าสูง
ถ้าเราสูงแล้ว
เราต้องยกขึ้นได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะยกตาม
เพราะว่า เหรอคะถ้ายกตามแบบ ต้องแบบว่าไม่มีแรงอะค่ะ
ถอยหลังอีก ได้ ถอยหลังอีกองศาจะนั่น
ถ้าแบบ นี้
ยืดตัว
ดี แบบมีแรง
แต่ถ้าเรายืดตัวจะมีแรงขึ้นนะยืดตัวแล้วถ่วงน้ำหนักลงมา
ไม่มีแรงอาจารย์
ค่ะ แต่ช่วงล่างๆต้องนั่งต่ำก่อน นั่งน้ำต่ำก่อน พอขึ้นไปขึ้นไปเขายืดตัวเห็นไหมอาจารย์จะค่อยๆขยับตัวขึ้น
มันเหมือนกับว่า
ขาจะเหยียดขึ้น
แต่ที่นั่งอย่างนี้ เลยอย่างนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าแบบเลยนี้ไป
ครับต้องยืดแล้วครับถูกต้องค่อยๆยืดครับ
ทำอย่างนี้ได้
เห็นไหม โอเคอ่ะสลับกันทำอ่ะ
เสร็จแล้ว
สลับกัน
เดี๋ยว
จะเอาไหล่เลยใช่ไหมต่อด้วยไหล่เลยพื้นฐานไหล่อ่ะ พื้นฐานไหล่